Ho, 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 ho! Merry Christmas!
เฮ้ย นี่มันเราคาคา แปลว่าต้องมีธนู arrow ใช่ไหม นี่เก็บมาก่อน ตรงนี้มี เอ็น พี ซี ด้วย เอ้ย ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ ไกโรป่ะ นายเป็นใคร ฉันถามว่านายเป็นใคร ราเชลไปไหนอ่ะ arrow มันลูกธนู เรา เราจะได้แทง เราตามหามันมาอย่างยาวนาน นี่มันคือลูกธนู what the fuck นั่นมันคืออะไรอ่ะ นี่มันมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ เป็น เอ็น พี ซี อันนั้นนี่หว่า เป็น เอ็น พี ซี ตอนเข้าเกมนี่หว่า เออ ใช่ ช่างมัน ตอนนี้เรามาสนลูกธนูของเราดีกว่า เอาล่ะ ได้เวลาแทง หนึ่งสองสาม ไอ้เหี้ยแม่งมาแค่เสียงไอสัตว์ แอนิเมชันไม่มาด้วยนะ เรียก Stand ออกมา โอ้โห เช็ดเข้ เฮ้ย มันเท่อยู่นะเนี่ย เอาจริงๆ เฮ้ย ออร่า ออร่าใช้ได้เว้ย ออร่าใช้ได้ แต่ว่า Stand มัน เอ่อ กังไปนิดนึงนะ เออ แต่ว่าออร่าใช้ได้เว้ย เฮ้ย The World เอ ยู นี่หว่า
無駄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 。
เฮ้ย เฮ้ย มีดแม่งเยอะมากเหรอวะ ลูกปืนไม่มีด <laughs> ลูกปืนแม่งมีอันเดียว แต่มีดแม่งมีเยอะมากเลย อ่ะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ ลากหัวคมๆอ่ะ ยู นายหยุดเวลาได้ใช่ไหม ฉันอยากเห็นท่าหยุดเวลาของนายอ่ะ ทำให้ฉันเห็นหน่อยสิ
ザ・ワールド、俺だけの時間だぜ。お楽しみはこれからだ。
What the heck
時は動き出す。
ฮะ นี่ต้องตั้งค่าให้มันดูแบบ โอ้ย น่ากลัวขึ้นเยอะเลย มากินโรคาคาอีกสักลูก แล้วก็แทงธนูอีกสักดอกอย่าเป็นไรไป ในบรรยากาศมาแบบนี้ ตัวเท่ๆต้องมาแล้วป่ะ มาทำไมวะ เอาเราก็กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูกับช่องเราอีกรอบไม่ได้เจอกันนานนะไม่ได้เจอกันนานแน่นอนเลยเพราะว่าพี่นั้น ขี้เกียจทำคลิป <laughs> ไม่ได้ติดงานอะไรมากขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าที่มาทำคลิปนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีบางคนที่ไม่ค่อยเข้าใจหรือก็คือคนที่เขาแบบไม่รู้เรื่องนะเออมันแบบ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องราวอ่ะ ที่เห็นพี่อยู่ใน map ตอนนี้ก็คือเป็น map อ่า fan-made นะคุณผู้ชมหรือก็คือเป็น map ที่ว่า ทำขึ้นมาแบบไว้เล่นกันง่ายๆขำๆอะไรประมาณนั้นแหละมั้งนะพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำขึ้นมาเพราะว่าอะไร เอ่อไม่ไม่ ไม่เข้าใจเหตุผลนะเออเข้าใจไหมว่าพออยู่ในบรรยากาศแบบนี้มันก็หลอนดีนะเออเดี๋ยวขอปิด เชด ดวงจันทร์โคตรสวยเลยคนดูว้าว สวยกว่าแมปต้นฉบับอีกอะเออ <laughs> ก็ตามที่ใครหลายๆคนอาจจะได้รู้แล้วก็หรือใครหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ map Stand Awakening นั้นโดน มันจะโดนแบนนั้นโดนเรื่องข้อหาอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าข้อมูลมันมันไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะคุณผู้ชมพี่ก็บอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันโดนแบนหรือว่ามันโดนผู้สร้างลบอ่ะประมาณนี้นะคุณผู้ชมคือพี่ไม่มีข้อมูลแน่น พอที่จะบอกแบบนั้นได้นะคุณผู้ชมแต่ว่า เท่าที่ดูนะอ่านจากคอมเมนต์ที่ฝรั่งเขาคุยกันคนต่างชาติเขาคุยกันเหมือนจะเป็นการที่ โดนแบนมากกว่าเพราะว่า เกมทำการอัปเดตแล้วในอัปเดตเหมือนมันจะมีแบบ ยังไงอะสิ่งที่ Roblox เขาห้ามอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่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 ใช่ข้อมูลร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมครับก็อย่าเชื่อ อ่าเอาหูไว้หูแล้วกันประมาณแบบเชื่อมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งประมาณนี้ก็แบบเออรู้ๆไว้แต่ช่างมันไม่จำเป็นต้องเอาไป อ่า ไม่จำเป็นต้องเอาไปอ้างอิงอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็เออคือประมาณว่าแมปมันโดนลบจริงแต่ว่าข้อมูลมันไม่ได้หายไปคุณผู้ชมไอ้เชี่ยมืดไปไหมตัวกูดำๆแม่งมองแบบว่าเห็นแต่ถนนแล้วดูดิ มืดไปปะ แมปมันโดนลบแบบยังไงอะประมาณว่าไม่สามารถเข้าได้คุณผู้ชมครับแต่ว่าแมปไม่ได้หายไปข้อมูลยังอยู่ประมาณนั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็เหมือนแบบผู้พัฒนาเขาพยายามจะอัปเดตเกมนี้แหละแต่ว่ามันมีปัญหาเพราะว่าเรื่องไอการโดนแบนหรือว่า มันเป็นปัญหาเรื่องอื่นอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม ก็คือที่มาพูดให้ฟังวันนี้ก็ประมาณนี้นะแบบ ไอ้ที่แมปมันหายไปมันไม่ใช่ว่าเกมโดนลบอ่ะมันไม่ได้หายไปแบบว่าผู้สร้างเกมลบแบบลบทุกอย่างเลยไม่ใช่แบบนั้นนะคุณผู้ชมครับก็คือ มันมันโดนแบนอ่ะแต่มันไม่ใช่โดนแบนนะคุณผู้ชมก็คือแบบเหมือนมันโดนลบออกจากหน้า Roblox ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าตอนที่เกมเนี่ยหายไป คือผู้สร้างหรือว่าพวก Discord ของคนสร้างอ่ะเขาได้บอกอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แบบมีข่าวสารว่าเออที่ map มันหายไปเกิดจากหาสาเหตุอะไรเนี้ย เอาจริงๆพี่ว่าไม่น่าจะมีนะถ้ามีปกติก็น่าจะมีข่าวออกมาแล้วนะคุณผู้ชมตาม Facebook กลุ่มอะไรพวกนี้น่าจะมีให้เห็นกันนะแต่ว่าพี่ไม่เจอนะจริงพี่ไม่เจอจริงๆเลย แต่พี่ก็ไปดูตาม YouTube มั่งแล้วก็ไปหาตามพวก <coughs> ไปหาตามพวกเว็บมั่งนะคุณผู้ชมเออเขาก็ให้ คำอธิบายมาประมาณนี้ก็คือแบบแบบมันน่าจะโดนแบนมากกว่าโดนแบนในเรื่อง โดนแบนเนื่องจากสาเหตุการอัปเดตของเกมอ่าประมาณนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าบางที เกมมันอัปเดตมาแล้วมันมีอะไรที่ Roblox ห้ามไว้หรือเปล่าอ่าแล้วเขาเอาเข้ามาในเกมไงแล้ว Roblox อ่ารับทราบอะไรประมาณนี้แล้วก็คือแบบทำการแบน แบนแบบหยุดหยุดการใช้งาน map อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็แบบ บอกได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมก็คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนั่นแหละก็ให้เป็นหูเป็นตาไว้ประมาณนี้ก็พอไม่จำเป็นต้องเอาไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคนที่เขาเติมแบบนี้ไปก็ ก็ต้องเสียดายกันใช่ไหมเออแล้วคนที่แบบเขาพยายามเล่นแบบนี้มานานแล้วมันมันใช่ความพยายามนะมันก็เสียดายจริงๆอ่าแต่ว่าเหมือน ทางมาทางแฟนดอมบางคนเขาก็บอกไว้ว่าเออไม่ต้องเป็นห่วงไปเพราะว่า ข้อมูลไม่ได้โดนลบแปลว่าก็คือถ้า map มันโดนแบนแล้วไม่สามารถ เอากลับมาได้จริงๆคุณผู้ชมครับสิ่งที่สามารถทำได้น่าจะทำการ copy map อ่าแล้วก็คือเอาข้อมูลจากอัปเดตที่ว่า เป็นอัปเดตล่าสุดถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Ripper ใช่ไหมคืออัปเดตล่าสุดแล้วคือมันน่าจะมีฐานข้อมูลจาก อัปเดตนั้นนั่นแหละ ก็คือแบบสามารถ Copy ถ้าข้อมูลยังมีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าผู้พัฒนาก็แบบเออทิ้งข้อมูลนั้นไปแล้วรอแบบอัปเดตข้อมูลใหม่เข้ามาแบบเนี้ยถ้าข้อมูลนั้นยังมีนะคุณผู้ชมครับก็คือสามารถ Copy Map ได้หรือมั้งนะเออไม่มัน พี่ก็อธิบายไม่ได้นะคุณผู้ชมคือพี่ไม่เคยเป็นคนสร้างแมปแล้วก็เรื่องสคริปต์อะไรพวกเนี้ยคือไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม ก็น่าจะมีประมาณนี้นะที่พี่สามารถบอกได้จริงๆนะ แล้วสำหรับใครที่แบบเออสงสัยว่าแมปมันโดนลบจริงๆหรือเปล่าหรือแมปมันหายไปไหนก็ตามที่พี่อธิบายไปนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพี่จะย้ำอีกรอบว่าแมปมันไม่ได้หมาย แมปมันไม่ได้เป็นการ อธิบายไปเชิงว่าโดนลบเลยนะคุณผู้ชมมันเหมือนเป็นการโดนแบนหรือโดนระงับการใช้งานของแมปประมาณนี้นะอันนี้ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมอาจจะโดนแบนจริงๆก็ได้หรืออาจจะโดนลบจริงๆก็ได้ก็ อย่าไปอ่าเอาแบบยังไงอย่าเอาคำพูดพี่ไปเชื่อแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมก็พยายามมาบอกให้คุณผู้ชมฟังเฉยๆว่าเออ map มันอาจจะเกิดจากสาเหตุนั้นสาเหตุนี้นะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากคุณผู้ชมส่วน map ที่พี่อยู่ณตอนนี้ไม่ใช่ map ของ Stand Awakening นะคุณผู้ชมเป็น map Fandom หรือก็คือเขาทำ Copy ขึ้นมาทำมาให้มันเหมือนอ่ะเออให้คนเขามาเล่นกันเฉยๆ ก็ไม่รู้ว่าใน map นี้มีอะไรมั่งก็พี่คงไม่เล่นแน่นอนนะก็แค่เข้ามาเพื่อทำคลิปนะคุณผู้ชม เวลาพี่ทำคลิปก็มันต้องใช้เวลานิดหน่อยกับเวลาตัดต่อนิดหน่อย แต่ว่าคลิปนี้มันไม่นานแล้วก็ไม่เยอะเสือ <laughs> เนื้อหาไม่มากนะคุณผู้ชมพี่ก็สามารถทำได้แบบรวดเร็ว อาจจะลงภายในวันสองวันแบบว่าหลังจากทำคลิปไปแล้วอาจจะตัดภายในวันสองวันเพื่อให้เอาไปลงในช่อง YouTube ได้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะเออถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็คงได้เห็นแล้วว่า คลิปมันลง YouTube ไปละเออประมาณนั้นแหละ <laughs> โอเคคุณผู้ชมก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปในหลายอาทิตย์นะที่พี่ไม่ได้ทำมาเลย ส่วนไอ้โปรเจกต์ที่พี่เคยประกาศว่าเอ้ยมันพี่ พี่บอกพี่จะทำคลิปเกี่ยวกับอ่าอันอันนั้นอันนี้เออแล้วพี่บอกว่ามันสนุกมันจะให้พวกเราดูไม่ใช่หรอ ก็รอต่อไปนะเออเฮ้ยอันนี้อะไรอะ Volcano ใส่ได้ป่ะแต่ว่าใส่ไม่ได้ต้องใส่กับ Golden Appearance อะแต่ว่าเราไม่มี Golden Appearance นะคนดู <laughs> ช่างมันละกันนะคนดู ก็ไอพวกโปรเจกต์อนิเมะที่พี่ตั้งใจว่าให้คุณผู้ชมดูนะ เท่าที่พี่เอ่อเรียบเรียงเนื้อหากับบทความที่พี่ต้องพูดแล้วก็อธิบายให้คุณผู้ชมดูในคลิปเกี่ยวกับอนิเมะที่พี่จะแนะนำแล้วก็เอามาอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจในอนิเมะนั่นก็มันไม่ได้เยอะนะมันประมาณ ยี่สิบ นาทีได้เลยนะคุณผู้ชมก็คือแบบคลิป ยี่สิบ นาทีอะถึงแน่นอนแต่ว่าแล้วแต่การอธิบายของพี่ว่ามันน่าสนใจหรือว่ามันน่าติดตามแค่ไหน พี่ก็ติดเรื่องเรียนนะคุณผู้ชมช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วนะเออประมาณเดือนหน้าไม่ก็อีกเดือนถัดไปนะคุณผู้ชมสิงหาปะไม่ดิน่าจะเป็นอ่าเดือนกันยาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม ส่วนของใครที่ว่าใกล้สอบแล้วก็พยายามเข้านะคุณผู้ชมครับ ส่วนใครที่ได้ยินเสียงพี่แล้วมันไม่เหมือนเดิมก็ขอไปนะพอดีว่าพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอ่าแล้วตัวตนพี่ที่ต้องมาทำ YouTube กับตัวตนพี่ที่อยู่โลกข้างนอกมันไม่เหมือนกัน เออ แล้วแบบคนที่แม่งนี่มันเอ็ดเวิร์ด what the fuck <laughs> นี่มันหน้าเอ็ดเวิร์ดด้วยวะสวัสดีเอ็ดเวิร์ดพี่ในชีวิตจริงพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคุณผู้ชมแบบอยู่เงียบๆ ไม่ค่อยจะแหกปากหรืออ้าปากนะ มันก็เลยแบบเสียงมันจะเอ่อเก็บไว้แบบเข้มๆ แล้วจะดูแบบเป็นเสียงอ่อนๆ แล้วก็ผสมไปในโทนเสียงแบบน่ากลัวน่ากลัวประมาณนี้นะคุณผู้ชม แต่พอถ้าพี่มาทำคลิปแล้วอ่ะ มันจะต้องมันเหมือนเหมือนจะร่าเริงแล้วก็พูดแบบว่ามันดูมีความรู้แล้วก็ให้คนฟังไม่เบื่อประมาณนี้นะคนดู ไม่รู้อะคนฟังน่าจะเบื่อกันแล้วแหละเออว่ากูไม่ลงคลิปมาตั้งเดือนหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ตั้งเดือนหนึ่งเลยนะใครที่รู้แล้วสาเหตุว่าทำไมพี่ถึงไม่ลงคลิปหรือว่าไม่ค่อยจะได้ทำคลิปนั่นก็เพราะว่าหน้าจอพี่หน้าจอคอมพี่มันไม่ดีแล้วนะคุณผู้ชมหน้าจอคอมพี่มันเริ่มมีปัญหาแล้วก็ เหมือนจะใกล้พังเร็วๆนี้แหละเออส่วน สาเหตุที่พี่ยังกลับมาทำคลิปได้นั่นก็เพราะว่าอ่าไม่ได้มีอะไรมากก็แค่อัดคลิปแล้วก็พูดแล้วก็ เอ่อปิดคลิปไปตัดคลิปเอาลง YouTube ปกคลิปทำปกคลิปในมือถือแล้วก็โพสต์ลง YouTube แค่นี้นะคุณผู้ชมมันไม่ได้ยากอะไรหรอกแต่ว่าการจะเล่นเกมอ่ะมันลำบาก เพราะหน้าจอพี่มันจะมีเส้นอะไรเนื้ออะไรเนี้ยมาบังบางที่ในหน้าจอแล้วก็หน้าจอจะมีเหมือนเป็นคราบหน้าจอข้างในแตกอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมเออนี่ก็จะเป็นปัญหาหลักๆนะคุณผู้ชมที่พี่ไม่สามารถอัดเกมได้บางทีอันไม่ใช่บางทีนะคุณผู้ชมก็คือพี่ไม่ได้เล่นเกมเลยนะ เกมคอมพี่ไม่ได้เล่นเลย พูดจริงๆเลยนะก็คือคอมพี่อะ ทิ้งไว้บ้านแบบทิ้งไว้เลยอะเออ ปกติพี่จะไม่ค่อยอยู่บ้านนะก็คือแบบไปอยู่กับเพื่อนมั่งแล้วก็ไปหาอะไรทำมั่งแล้วก็กลับมาอยู่บ้านมั่งอะไรแบบนี้ส่วนคอมพี่ใครใช้ก็น้องพี่น้องพี่เขาก็เข้ามาเล่น Roblox อะไรประมาณนี้เล่นเกมอะไรนิดหน่อยนะคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรมาก ก็คือแบบให้น้องแม่งใช้ไปเถอะไอสัตว์หน้าจอคอมก็แบบไม่ดีแล้ว แต่ว่ายังดู YouTube ดูอะไรเนี่ยดูได้ก็ขึ้นมาไม่มากนะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นอะไรที่โคตรหงุดหงิดแหละเออ ก็คือแบบช่วงนี้ก็อาจจะต้องหางานทำหรือไม่ก็ทำงานหาเงินแล้วก็เอาเงินไปซื้อจอคอมใหม่มือสองมือหนึ่งก็ได้แล้วแต่เนี่ยเออแล้วก็มาทำคลิป นะคุณผู้ชมอาจจะต้องเอาคอมไปซ่อมบ้างนะเพราะว่าคอมมันก็เก่ามั่งแล้วเนาะ มันก็ผ่านมานานแล้วนี่เรา เราก็ใช้คอมนี้มาทำคลิปประมาณสองปีแล้วนะคุณผู้ชมครับอ่าถ้าพี่ไม่ลบคลิป YouTube เก่าๆไปอ่ะก็มันจะมีคลิปหนึ่งที่ว่าทำมาสองปีกว่าแล้วแต่ว่าพี่ได้ทำการลบไปแล้วนะคุณผู้ชมมันก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกม Roblox นี่แหละแต่ว่ามันไม่รุ่งตรงช่วงนั้นอ่ะ แล้วพี่ก็มาทำคลิป Roblox นี่แหละเออมันก็เลยเริ่มรุ่งขึ้นมานะแต่ว่าณตอนนี้มันก็ติดขัดเพราะอะไรเพราะพี่ไม่ลงคลิปแล้วมันก็ติดอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมส่วนใครที่เข้าใจเหตุผลแล้วก็อ่าประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับส่วนคลิปนี้ก็จะ ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคือถ้าพี่ยิ่งพูดมันก็ยิ่งยาวส่วนเนื้อหาคลิปก็ไม่ไม่ได้มีอะไรแล้วนะมันก็หมดไปตั้งแต่สองนาทีก่อนหน้านี้แล้วนะมั้งนะคุณผู้ชมครับเออ งั้นคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปเพียงแค่นี้นะคุณผู้ชมส่วนใครที่อยากให้พี่ทำคลิปอีกก็ไม่รู้สิ จริงๆก็เปิด donate เออกูไม่ได้เปิด donate ทีที่หว่าจริงๆก็ควรเปิด donate ไว้นะ บางทีอาจจะแบบ เปิดมือถือขึ้นมาเห็นแบบเลื่อนๆเห็นแอปธนาคารกดเข้าไปอุ้ยเงินเงินในบัญชีมันโอ้มันพอซื้อจอคอมแล้วอ่ะ ถ้าถ้าไปซื้อจอคอมแล้วก็มาติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยปรับแต่งคอมอะไรโอ้มาทำคลิปต่อได้เฮ้ยคนดูก็มีความสุขแบบนี้ ไอ้เหี้ยคิดได้ไงวะ งั้นคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายคุณผู้ชมครับไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะคุณผู้ชม ก็อยากจะเจอกันเร็วๆนี้จริงๆนั่นแหละ แต่ว่ามันก็โอกาสไม่ไม่ค่อยอำนวยนะ เศรษฐกิจปัจจุบันก็ไม่ได้ดีอะไรเลย <laughs> ไปละบ๊ายบายคุณผู้ชม คลิปนี้คงมีเท่านี้นะคุณผู้ชมครับ